สวัสดีครับพ่อ โอ้สวัสดี ทำไมต้องตะโกนเรียกผมด้วยนะครับ ขี้เกียจเดินจบมา วันนี้พ่อมีงานให้ทำ อะไรล่ะครับ เอามาให้งานดิจะเล่าอะไรฟังอะไรครับ พ่อได้เป็นอบต.หมู่บ้านจริงเหรอครับเย้พ่อเป็นบ้านเงียบเงียบเงียบ ลูกตื่นมา พ่อเรียกตั้งกี่ชั่วโมงแล้วทำไมเพิ่งตื่น พ่อเรียกมากี่ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะไปทำเสียงมันนุ่มขึ้นเดิม ตอนนี้เสียงพ่อในแบบว่ะ มันไม่สบายอ่ะโอเคป่ะเรา ตื่นมาเนี่ย พ่อเรียกมาเนี่ย เดี๋ยวสิมืดแล้ว พ่อจะเรียกมานะอะไรร้อนๆให้กินหน่อยโอเคเปล่า ครับ ดีใจจังเลยพ่อเราได้เป็นมาแล้ว เอาล่ะทำซุปเผ็ดให้พ่อกินดีกว่า เฮ้ยซุปเผ็ดเหรอโอเคเอามา ครับนี่ไง พ่อครับซุปเผ็ดครับอ้าวขอบคุณไปนอนได้แล้วดึกแล้ว ครับผม ครับโอเคขอบคุณไปนอนเลยครับ อ้าวเสียงก็หล่อขึ้นเหมือนเดิม นะครับผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังคือ จิ๊บ พี่ผมครับอีกเตียงครับเป็นเตียงของพี่ผมซึ่งเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวเขาก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยว หาพ่อดีกว่า เอาลูก อะไรครับ <coughs> เอาลูก แล้วว่าโอ้ พ่อไปแล้วแบบทำสมาธิอะ พ่อเป็นไรวะ โอ้ยกูทำสมาธิเสร็จแล้ว <coughs> ลูกพ่อเสียงหายไปเหมือนเดิมแล้วนะ เอาละจริงเหรอครับนี่ไง เห็นไหมเสียงพ่อเป็นหนุ่มเอ้ย ก็พ่อไปทำเสียงมาครับว่า ไม่นี่คืออะไรขาวๆเหมือนโจ๊กเลยครับ อ๋อ มันคือ ตุ๊ตุ๊ตุ๊อ่ะคือให้ดาวคืออะไร คืออะไรวะตุ๊ตุ๊ตุ๊งงเนาะ ตุ๊ตุ๊ พ่อเราไปทำเสียงมา โคตรเท่เลยอะ ตุ๊ตุ๊ตุ๊ที่พ่อ ได้ไปทำเสียงจริงไหมเนี่ย ล้อเล่นไปคิว พ่อยังไงแน่เนี่ย ล้อเล่น พ่อทำเสียงอะไรมันเนี่ย <coughs> ล้อ ล้อคืออะไร ล้อเล่นนะพ่อไม่ได้ทำเสียงอะไรมาหรอก พ่อดิ เอาอ้วกไว้ด้วยนะ โอเคพ่อ อ้วกอะไรกันไว้เนี่ยทิ้งหน้าบ้านเลยเนี่ย อ้วกออกไปทิ้งมันทั้งจานเลยไม่เอาละเหม็น ขี้เกียจล้าง ลูก ลูก ครับตื่นเช้านี่อาบน้ำยัง อาบครับ ไหนมาใกล้ๆสิ ไปอาบน้ำเลยป.4 แล้วนะอย่ามาทำตัวอะไรงี้ครับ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  พ่อ อะไร ห้องน้ำทำไม หลัง ทำไมฝ้าเป็นสี ที่ผมชอบอ่ะก็พ่อทำไมไงดีใจไม่รู้ดีใจครับขอบคุณครับ สีฟ้าโอ้ย อาบน้ำโคตรธรรมชาติเลย โอเคเสร็จละ ไปดีกว่าอี เราลืมกินข้าว อุ้ยแล้วไง กินน้ำเปล่าละอึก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 โอเค เก็บแก้วน้ำไว้ก่อน เอาลูกอะไรครับพ่อ นี่ครับพ่อมีงานให้ทำ คือเราต้องปลูกข้าวไว้กิน เพื่อ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่นายหลวงท่านทรงบอกมา ไปถามชาวนานะว่าปลูกข้าวยังไง แล้วทำมาข้าวของอ่ะ อยู่ในกล่อง กล่องไหนครับ ข้างหลังแกอ่ะอ๋อกล่องนี้ครับ อ๋อขอบคุณครับ อันนี้ไปก่อนดีกว่า โคตรเท่เลยว่ะ เอาแค่2อันพอน้ำเอาไปหมดเลย ปลูกแค่ข้าวพอเดี๋ยวอ้อยไม่ปลูกขี้เกียจ อ้อยไม่ต้องปลูกนะนั่นไงว่าแหละ ผมถามชาวบ้านนะครับ ครับ ไปเลย ดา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  ข้าวคนอื่นเขาโตเลยโคตรเท่เลยแล้วก็ไปถามคนกว่าข้าวเราจะได้โตโต ไม่มีใครอยู่เลยวันนี้เลย คนหายไปไหนหมดนะ คนหาย ไปไหนหมดเดี๋ยว เฮ้ย ใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับก๊อกเปิดแบงเลย มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่หมู่บ้านหลังนี้หรอ หมู่บ้านนี้คนหายไปไหนหมดนะ เฮ้ย อ่านไงคน เจอแล้ว ลุงครับลุงครับ อู แกว่าใครเป็นลุงอ่ะ ผมว่าคุณนะครับ ฉันเพิ่งอายุ18อยู่เลยนะแกนี่โอ้ฉันรู้นะแกเพิ่งป.4 18มาทำนาใช่ยังไงต่อ คือปลูกข้าวนะอย่างแรกก็แค่เอาไม้มาล้อมนะอู้ถูกใจสาวคนนั้น เอาไม้มาล้อมเสร็จแล้วก็เอาน้ำวางเงินเท่าๆกันนะแล้วจากนั้นนะก็ เลือกขนาดแปลงนะน้องครับครับแล้วก็วางข้าวหวานข้าวแค่นั้นนะแล้วก็ร้อยมันโตแค่เนี้ยไปทำไป นะครับผมเลือกพื้นที่ดีๆเลยนะน้องครับ พ่อก็เอ้ยพ่อก็ให้เราทำไม่ต้องบ่นหรอก พ่อให้สิ่งดีๆกับเรามาหลายโอ๊ยเจ็บพ่อให้สิ่งดีๆเรามาหลายครั้งแล้วด้วยนะขาเป็นแผลเลยกูดิควายหายเลย ไม้เหรอไม้ล้อไม่เห็นมีไม้เลยแบบหนึ่งนะ พ่อไม้ล้อม มาสิ นี่ไงไม้ล้อม ไม่รู้แล้วทำอะไรนี่เอามานี่ด้วย พระบาทสมเด็จพระ นายหลวงท่านก็ทรงดีนะ เอ้ยยะ โอ้พ่ออะไรเนี่ยตะโกนอะไรอีก นี่ก่อน ก็ข่าวออกนะ นายหลวงท่านทรงเข้าโรงพยาบาล แล้ว ฮะนายหลวงเข้าโรงพยาบาลใช่เราต้องทำดีๆกับนายหลวงนะ นายหลวงเขาจะได้ไม่มีอันเป็นไปหรือสวรรคตที่เราเรียกกันเข้าใจ พ่อครับอย่าพูดงี้ครับคือพ่อถึงตัว แล้วอย่ามายืนบนโต๊ะพ่อด้วยมันเสียมารยาทครับผมไปนะครับ พระบาทสมเด็จพระบารมี สองสองสอง มันใช่หรอวะ ที่เราดูมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ ขึ้นไปยืนมันแทนตึ๊บ วางทับยาเลย เอาไปแค่นี้พอ วางอย่างนี้เลยนะ โอ้ยแล้วเรามือใหม่ก็เราต้องทำได้แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ทำให้ ก็ได้เหมือนกันนะ ว่าแต่ดินเหรอวะ อ๋อรู้แล้ว ไก่ออกไปก่อนเร็ว ออกไป ขุดตรงนี้ก่อนสินะ แยกหนึ่งตรงนี้เขาบอก แยกหนึ่ง แยกหนึ่ง โอเคแยกหนึ่ง แยกสองกลางตรงนี้ เฮ้ย มันยังแยกละโอเค แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำ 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 แล้วก็ใส่น้ำเอา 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 อย่างนี้สิ ก็ใส่น้ำ แล้วน้ำก็หมด ตักใหม่สิครับ ใส่น้ำ เป็นอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ เป็นที่คือ โอ้ย วางน้ำผิด ใส่น้ำ ก็ใส่น้ำ โอเค แค่นี้สินะ ตีตีตี จะมืดแล้ว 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 เริ่มหมดแล้วสินะ โอ้ย เริ่มหมดแรงแล้ว เร็ว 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 โอเคนะ แค่นี้เสร็จแล้วสินะ เฮ้ย ไม่แล้ว โอเค โอเค โอ้ ฝนตก ฝนตก เหนื่อยจริงเลย พ่อครับ อะไร ท่านทรงทำงานหนักมากเลยครับ ทรงนายหลวง นายหลวงครับ ขนาดผมทำแค่แปลงสองแปลงนะครับ ยังแปลงที่นายหลวงเขาทำมา 100 กว่าแปลง เดินไปไหนด้วยรถนะครับ เขาเหนื่อยมากครับ เหนื่อยมากเลย งั้นเราต้องเอาเป็นแบบอย่าง แม่เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยมากแล้ว ต้องทำให้เขาเป็นทุกอย่าง ครับ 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 ผมไปนอนก่อนนะครับ ได้เลย โอ้ย เหนื่อย